ถูกจับตามองต่อเนื่องครับสำหรับยูทูบเบอร์ต่างชาติที่เข้ามาโด่งดังในเมืองไทยอย่างคัลแลนและก็พี่จองที่เจอดราม่าเข้ามาตั้งแต่ต้นปี หลังเจอทนายดังคอมเมนต์ถามเรื่องวีซ่าทำให้สองหนุ่มนั้นครับต้องเดินหน้าเข้าอธิบายกับกระทรวงแรงงาน เรียกว่ายิ่งมีกระแสมากเท่าไหร่ ยิ่งถูกจับตามองมากยิ่งขึ้นครับสำหรับคัลแลนและก็พี่จองยูทูบเบอร์หนุ่มเกาหลีชื่อดังจากช่องคัลแลนเฮดเบอรี่ที่ล่าสุดนั้นนะฮะเพิ่งจะเจอดราม่าคนออกมากล่าวถึงค่าตัวหากเชิญมาออกรายการค่าตัวอยู่ที่ หนึ่ง ล้านบาท ไม่ใช่พรีเซนเตอร์ รวมถึงดราม่าเรื่องของการใช้ภาษาไทยด้วย ในเวลาต่อมาครับ บรรดาแฟนคลับของช่องยูทูบเบอร์คัลแลนนั้น ได้ออกมาโพสต์ถึงกรณีเรทค่าตัวที่สูงลิ่ว โดยอิงจากข้อมูลคำตอบจากคอมเมนต์ของทางผู้จัดการที่ออกมาชี้แจงเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้น ในทำนองที่ว่าณตอนนี้คัลแลนไม่ได้รับงานอีเวนท์ทุกประเภท เพราะอยากจะเที่ยวอย่างมีความสุขนั่นเอง อย่างไรก็ตามครับประเด็นร้อนมาใหม่ ทนายความชื่อดังในเมืองไทยก็โผล่คอมเมนต์ถาม ชี้ว่าใช้วีซ่าอะไรมาในเมืองไทย ทั้งสองคนเลยไม่รอช้าครับ เดินไปปรากฏตัวที่กระทรวงแรงงาน ส่วนรายละเอียดนั้นยังไม่มีการชี้แจง แต่มีการสันนิษฐานกันว่าน่าจะไขข้อสงสัยที่เกิดขึ้น อีกทั้งมีการคาดการณ์ว่าวีซ่าของทั้งสองคนนั้นไม่น่าจะเป็นวีซ่านักท่องเที่ยว เพราะทั้งสองคนนั้นเคยทำธุรกิจในเมืองไทยมาหลายปี ก่อนที่จะปรากฏตัวเป็นยูทูบเบอร์ ส่วนรายละเอียดนั้นจะเป็นอย่างไรต้องรอให้ผู้ใหญ่ออกมาชี้แจงเอง โดยตามข้อมูลเบื้องต้นนั้นนะครับ ใบอนุญาตทำงานหรือว่า work permit นั้น และก็วีซ่าธุรกิจหรือว่าวีซ่า non B มีความต่างกันก็คือ ใบอนุญาตทำงานนั้น คือใบอนุญาตทำงานในประเทศไทย จะออกให้แก่ต่างชาติที่จะเข้ามาทำงานในประเทศไทย ซึ่งออกโดยกรมจัดหางานกระทรวงแรงงาน ส่วนวีซ่า non B หรือว่าวีซ่าธุรกิจนั้น คือใบอนุญาตเดินทางเข้ามาในประเทศไทย ซึ่งออกโดยสถานกงสุลไทยกระทรวงต่างประเทศ หรือสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ซึ่งสรุปแล้วก็คือการทำงานในประเทศไทยนั้นสำหรับชาวต่างชาติ จะต้องขออนุญาตทั้งสองอย่างควบคู่กัน จะขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้